พวงเป็นจำครับอ่าผมเชื่ออยู่ครับ แต่สวนที่ปลูกได้ผลนี่ในไทยนี่มีบักกี่สวนนะ
อืม
ที่
อันนี้ที่เฮามาพอนี่เป็นเป็นพันธุ์อย่างครับพี่
อันนี้เป็นพันธุ์ไชน์มัสแคทครับ
อืมดูแลรักษายากก็
ดูแลรักษายากก็ก็พอประมาณครับผม
ช่วงนี้มีคนมาแอวนักก็ครับ
ตัวนี้มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ขายได้พ่อง
ขายได้ครับก่อนนี้เต็มเลย
ครับ
ก่อนหน้านั้นทำงานโรงงานครับผม
ครับ
ที่เราก็เบื่อชีวิตในโรงงาน
อือฮึ
ก็เลยคุยกับแฟนว่าอยากจะหาอาชีพที่เป็นอิสระของตัวเอง
ครับ
ก็เลยมาศึกษาว่าจะปลูกอย่างนี้
อืม
ก็ดูคนอื่นเป็นเนี่ยมามันก็หลากหลายแล้วเนาะเลยอยากจะทำอย่างที่มันบ่เหมือนใครนะครับใช้เวลาตัดสินใจอยู่ประมาณครึ่งปีครับ
ครับ
ตอนนี้ที่มีผลผลิตออกมาเยอะนี่ก็คือสองสายพันธุ์นะครับมีไชมัดแคทแล้วก็ไอตัวนี้ห้องอดอลาร์คือมันเพิ่งจะเข้ามาในประเทศไทย
ครับ อืม